โอ้มันก็เกยมันก็เกยมันก็เกยเพียง สวัสดีค่ะ วาวาเองนะคะวันนี้จะรับบทเป็น เจ้าแม่หวงหลีฮะ เดี๋ยววาวาจะมาใบ้หวยกันนะคะว่าจะแม่นเหมือนเขาหรือเปล่านะหลังจากที่มีคนชมแบบคลิป ว่าจุดหวยไอ้ไข่ว่าขอบคุณมากคนดูเป็นแสนนะ เดี๋ยววันนี้วาวาจะแปลงร่างเป็นเจ้าแม่หวงหลีนะคะเดี๋ยวเรามาจุดเทียนกันดีกว่านะว่าน้ำตาเทียนนี่มันจะต่อเป็นตัวเลขได้ไหมแล้วมันจะแม่นไหมนะคะ1 สิงหานี่เลยค่ะคุณผู้ชมมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะคะทุ่มนะคะอ่ะเดี๋ยวมันลงมือทำกันเลยจ้า เจ้าแม่หวงหลีมาแล้วค่ะ จะไม่จะร้ายมนต์กันนะครับจะแม่นแม่น นี่ค่ะ มาดูอุปกรณ์นะฮะนี่ก็จะเป็นขันน้ำมนต์นะฮะ ขันน้ำมนต์นะฮะที่เจ้าแม่นะฮะจะมาทำการหยดน้ำตาเทียนค่ะ เทียนใช้เทียนแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะเด็กๆห้ามทำตามนะ เฮ้จุด2 อันเลยนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ ไฟแช็กนะฮะเดี๋ยวเจ้าแม่จะเริ่มจุดเลยนะคะ โอ้มันละกึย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 เจ้าแม่จะจุดแล้วนะเดี๋ยวเจ้าแม่จะเริ่ม ทำการ หยดลงไปนะ โอ้ยเวลาจุดเทียนเจ้าแม่จะสวยมาก เจ้าแม่หวงหลีประทับร่างแล้วค่ะ นี่ค่ะ โฟกัสเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็น เลขอะไรนะคะ ตายแล้วรูปร่างมันแปลกๆเหลือเกิน เจ้าแม่มองไม่เป็นเลขเลย คุณผู้ชมมองเป็นเลขอะไรบ้างคะ สาธุค่ะที่ชมและมีโชคมีลาภนะคะ ขอส่งโชคส่งลาภให้เจ้าแม่บ้างนะคะ อุดหนุนแคบหมูเจ้าแม่หน่อยนะคะเจ้าแม่ขายแคบหมูกับน้ำพริกกากหมู <laughs> สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุ นี่นะฮะมาดูเลยฮะ ว่าหวยของเจ้าแม่จะเป็นเลขอะไรบ้างนะฮะ ตามที่เจ้าแม่เห็นนะฮะ เจ้าแม่ขอใบ้นะฮะ11เจ้าค่ะ เจ้าแม่หวงหลีขอให้หวย11ฮะ ใครดูเป็นเลขอื่นอีกไหมคะ เจ้าแม่ไปก่อนละเจ้าแม่หมดเวลาแล้วบายบาย